แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์โควิดประจำวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ยอดโควิด สิบเก้า วันนี้นะคะยังน่าห่วงเสียชีวิต สิบเก้า ราย ติดเชื้อเพิ่ม สองพันสี่ร้อยสิบเก้า รายนะคะ ยอดโควิด สิบเก้า วันนี้สถานการณ์ยังคงน่าเป็นห่วง พบผู้เสียชีวิตเพิ่ม สิบเก้า ราย ขณะที่ผู้ติดเชื้อมีเพิ่มอีก สองพันสี่ร้อยสิบเก้า ราย ทำให้การระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นี้ มีผู้ป่วยทะลุ ห้าหมื่น รายแล้วนะคะ สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ประจำวัน จากศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ สบค ได้รายงานสถานการณ์การระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ล่าสุด แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาพรวมของสถานการณ์ยังคงเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด หลังพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ สองพันสี่ร้อยสิบเก้า ราย ทำให้มียอดผู้ป่วยยืนยันสะสมแล้วจนถึงวันนี้ เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบห้า ราย อีกทั้งยังมียอดผู้เสียชีวิตสูงอย่างต่อเนื่อง โดยวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม สิบเก้า ราย ทำให้การระบาดระลอกใหม่ตั้งแต่เมษายน หกสี่ มียอดผู้เสียชีวิตสะสม สองร้อยแปดสิบแปด ราย ขณะที่ภาพรวมของการเสียชีวิตจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว สามร้อยแปดสิบสอง ราย และนอกจากนี้ยังมีรายงานถึงกลุ่มคนไข้อาการหนักที่มีอาการปอดอักเสบ ที่น่าวิตกอีกจำนวนไม่น้อยจากทั่วประเทศ ส่วนสถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่เพิ่มขึ้น สองพันสี่ร้อยสิบเก้า ราย ทำให้การระบาดระลอกใหม่มีผู้ติดเชื้อสะสมไปแล้ว ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ราย อัปเดตล่าสุดโควิด สิบเก้า วันนี้นะคะ มีผู้เสียชีวิต สิบเก้า ราย ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีก สองพันสี่ร้อยสิบเก้า รายนะคะ